โอเค ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็ ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะ แล้วก็ ต่อจากนี้ก็จะมีได้ หน้าที่ประมาณ ระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามีเวลาประมาณ 15 วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะ ในการ บอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะ เรื่องของ ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆ เกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเรา เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆ แต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะ ว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ เจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะ แล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกัน ทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ เพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะ อันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆ ถ้าลองฟังดูจริงๆ ก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะ แล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะ ก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะ ดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะ ก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็ยินดีนะคะ ยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะ พร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะ ไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตาม ก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ